หลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีล หลวงพ่อไปประเทศอินโดนีเซียเพิ่งกลับมาเมื่อเดือน มิถุนา <coughs> หลวงพ่อไป10 วัน พอไปเห็นพี่น้องประชาชนชาวอินโดนะ โอ้เขามา เขาบอกพระมันน้อย เวลาหลวงพ่อไปโอ้โหคนมาเนี่ยเป็นหลายร้อยนะบางแห่งเป็นพันนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น ในตึก วัดสังฆอารามะนะ ชั้นบน กว้างคนเต็มหมดมีเอกอัครราชทูตไทยทูตอินโด จากนั้นก็มีผู้ใหญ่สำนักพุทธอินโดวัฒนธรรมอินโดเข้ามา แล้วก็ชั้นล่างก็เต็มอีกชั้นล่าง3ชั้นนะ คนหลายพันนะ แต่หลวงพ่อก็พูดภาษาอินโดไม่ได้หรอกพูดภาษาไทยเนี่ยนะแต่ก็มีพระ ธรรมทูตจากเมืองไทยไปก็พูดอธิบายให้ฟัง แต่ชาวอินโดมีดีอยู่อย่างท่านว่านะ ที่ยังไงเขาต้องฟังให้จบ นั่งฟังอยู่อย่างนั้นแหละนั่งฟังพนมมือฟัง เห็นนะ แต่ได้เขาอยากที่บอกเขาบอกไหว้พระเนี่ย เขาไหว้พระเขาจะไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธว่าพร้อมกัน เสร็จแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็อาราธนาศีลมายางพันเตตัวเด็กๆน้อยๆเนี่ยพูดด้วยกันหมดเลยนะปนมมือนั่ง พอเสียงดังก็กระหึ่มไปหมด อาราธนาเทศนะ ผมมาจะโลกาธิปติสหปติพูดได้อีก จะได้บางทีมันมีการเจริญพระพุทธบท สมันตาจักรวาเลสุ พูดได้ ทุกคนนี่ เอากล่าวคำถวายทานกล่าวทำคำเป็นว่าไม่ได้พูดอิมานิอิมานิมายังพันเตมันเขาพูดพร้อมกันทั้งหมดเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตัวเล็กๆขนาดนี้พูดด้วยกันทั้งหมดเลย พวกพ่อเห็น แปลกเว้ยว่าเก่งกว่าเมืองไทยเว้ยว่า เมืองไทยของเราเนี่ย ถ้าหัวหน้าไม่มาเดี๋ยวมองหากันเลยเนี่ย เป็นผู้นำแต่อันนี้มันนำได้ทุกคนเนี่ยว่าตั้งแต่เด็กเล็ก พูดได้ทั้งหมดแต่ก็มีแปลกอยู่อย่าง เมืองของเขาเนี่ยเด็กกระนำเด็กหนุ่มอายุ17 18 19 20นี่ เขาเป็นอาสาสมัครนะ เป็นอาสาสมัครเป็นกลุ่มเลยเป็นมูลนิธิหรือว่าเป็น กลุ่มสำนักพุทธหรือเป็นวัดเขาจะมีกลุ่มของเขา เด็กอายุ20กว่าปีเขาจะมีป้าย ถ้ามีงานใหญ่ๆอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย เด็กเหล่านี้นะ ออกมา จัดที่นั่งที่พักพาอาศัย ปูสาดปูเสื่อต้อนรับแขก เมืองนี้แปลกว่า เราถามว่า ได้ว่าจ้างหรือไม่ เป็นอาสาสมัคร มาช่วยเหลือชุมชนและสังคม แต่เด็กเมืองไทยเด็กรุ่นนี้มีแต่ดูโทรศัพท์ แต่เด็กเมืองอินโดนี่แปลก แต่ในเมืองเขามันไม่มีพระใช่ไหมล่ะไม่มีพระเนี่ย จะมาวันพระเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ย เขาจะเข้าไป อบรมนะ มีมูลนิธิขึ้นมาแล้วก็เด็กหนุ่มสาวเนี่ยเข้าไป แล้วก็มีวิทยากรเข้าไปอธิบายเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่อง แต่ก็บางทีก็อธิบายเรื่องเจ้าแม่กวนอิมบ้าง อะไร ไป เรื่องมหายานบ้างอะไรต่างๆทั้งเถรวาทบ้าง ก็สุดแท้แต่อธิบายวิธีการนั่งสมาธิทำไง เขาอธิบายมันมีแต่นั่นแหละเขาไม่นั่งฟัง แต่ปีวันหนึ่งมากนะ เอา คิดว่าไม่มี เดี๋ยวหลวงพ่อจะทำน้ำมนต์ที่หลังก็ได้หรอก อันนี้ก็คือหลวงพ่อไปอินโดนีเซียเล่าให้ลูกหลานได้ฟังนะ แต่ก็ไป10 วันก็จะมีประโยชน์ถ้าจะว่าไปแล้วก็มีประโยชน์มากอยู่ ก็เขาถวายที่ดินหลวงพ่อเพื่อสร้างวัด2 แห่ง แห่งหนึ่งก็ประมาณสัก5 6 7 ไร่มันเป็นวัดแล้วล่ะ ตั้งวัดว่า สังฆเมตตาอารามะ ใช้ในนามของหลวงตามหาบัวนั่น วัดเนี่ย หลวงพ่อกันเนี่ยเขาเอาโฉนดที่ดินให้หลวงพ่อหลวงพ่อเอามาเมืองไทยด้วยนะ มาก็ให้ ท่านจรรโลงพุทธศาสนาเนี่ยเอาไปปั๊ม ทูตไทยด้วยทูตอินโดด้วยเพื่อให้มันเป็นหลักฐานเพราะมันเป็นโฉนด มันเป็นโฉนดหลวงพ่อก็เอาหลวงพ่อก็รับมา และอีกแห่งหนึ่งแต่เนี่ย เขาถวายอยู่ในเกาะ สังกาละสังกา อันนั้นก็ประมาณสัก500-600 ไร่เหมือนกัน หลวงพ่อก็เลยให้พระที่มาอยู่หลวงพ่อเนี่ย10 พรรษาพระอินโดนีเซีย ท่านก็เก่งนะท่านก็ได้นักธรรมเอกและได้ปฏิโมกข์ หลวงพ่อไปลองดูอยู่ซิว่า อย่าทะเลถลายถลำถลกนะว่า ให้อยู่กับหลวงพ่อปฏิบัติอย่างไรก็ให้ปฏิบัติตามที่แนวแถวที่หลวงพ่อพาปฏิบัตินั่นแหละ อย่าไปพระอย่าไปทำขังขลังนะโดยมากอินโดนีเซียมีแต่พระขลังทั้งนั้น พระน้ำมนต์บ้างพระเหรียญพระรูปพระขังขลัง โดยมากเป็นลักษณะนั้น แต่ หลวงพ่อก็เลยตั้งชื่อวัดหลวงพ่อหน่อย วัดภูริทัตตะ สังกาละ อารามะนะ คือมันเป็นเกาะที่ สังกาละนะ อารามะคือเป็นอาราม เนี่ยอันนี้ก็คืออยู่ที่ อินโดนีเซีย กำลังจะสร้างวัดขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าถามเขาดูว่าบอกว่าพระน้อยเดี๋ยวนี้คนอินโดนีเซียที่เข้ามาสู่วัดวาศาสนานี่มาก แต่ว่าพระนี่ <laughs> มีทีละองค์สององค์เป็นจุดๆแต่ว่าคน อย่างที่หลวงพ่อไปวัด สิทธัตถะโอ้โหคนตั้งหลายร้อย อยู่นั้น3 วันคนมาบิณฑบาต แน่นทุกวันเลย แต่ว่าเวลาหลวงพ่อไปนะ ไปพูดนะเขาก็ฟังดีแล้วก็โรงเรียนมีโรงเรียนด้วยนะ วัด ที่ นั่นนะ ธรรมทูต เขาไป ซื้อโรงเรียนเขาจะขายโรงเรียน ก็เลยไปซื้อโรงเรียนของประมาณ20 ล้านมา แต่นั้นที่โรงเรียนอยู่นั้นนะประมาณ800 คนนะ ไม่ใช่น้อยโรงเรียนใหญ่นะ เขาซื้อแต่นี้ก่อน ผู้เข้ามาเรียนหนังสือเนี่ย เป็นเด็กพุทธเกือบทั้งหมดเลย เข้ามาก่อนที่เข้ามาเรียนหนังสือต้อง อรหังสัมมาสัมพุทโธซะก่อน ต้องไหว้พระสวดมนต์ซะก่อน ยังค่อยไปเรียนหนังสือ แต่ในวันนั้นหลวงพ่อไปเขาก็นิมนต์ไปเขาก็ให้รางวัลเด็กคนละ500 บาท แต่500 บาทโอ้หลายหลายเงินนะเป็นหลายแสนนะ เพราะว่า บาทหนึ่งเงินไทยของเราเนี่ย เข้ากับ550 บาท รูปี เนี่ยนะ550 บาทรูปีต่อ1 บาท เพราะนั้นหลวงพ่อไปอินโดนีเซียคราวที่แล้วเนี่ย ได้รับเงินตั้ง500 กว่าล้านคนนะ รวยนะหลวงพ่อนะ500 กว่าล้านรูปีคนไป แต่คิดเป็นเงินไทยออกมาได้ ประมาณ1,400,000อะไรนะ1,400,000 กว่าบาท แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้เอามาเลย พอได้มาหลวงพ่อก็ให้ วัดสังฆาอารามะเนี่ยเกือบ300,000มั้ง และก็พระธรรมทูตที่ติดตามหลวงพ่อเนี่ย150,000และก็ให้วัด ที่กำลังสร้างอยู่ก็250,000แล้วแจกแจก ให้หมด หลวงพ่อไม่ได้เอามาเมืองไทยหลวงพ่อว่า ดูแล้วเขายากจนกว่าเมืองไทย ถ้าเอาเงินความยากจนของเมืองไทยกลับมาเสียศักดิ์ศรีของเมืองไทยหลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อเลยไม่ได้เอามาไม่ได้เอาเงิน ไม่ได้เอาปัจจัยของอินโดมา มอบให้เขาทั้งหมดนะ เอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้สมาทานศีลนะลูกหลานนะ วันเกิดของลูกของหลานนะพอได้เป็นวันเกิดลูกหลานนะเป็นวันสำคัญนะลูกหลานนะ วันสำคัญเป็นวันเกิดควรจะสร้างคุณงามความดีควรจะทำคุณงามความดี ดีก็คืออะไรเป็นผู้มีศีลนี่แหละศีลนี่แหละดีที่สุดในหลักของพุทธศาสนา พวกเรา ไปแสวงหาเดินขบวนกันประชาธิปไตยประชาธิปไตย หลวงพ่อว่าประชาธิปไตย เยี่ยมที่สุดก็คือศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ยนะศีลห้านะคือศีลเป็นศีลประชาธิปไตย หลวงพ่อไปที่อินโดนีเซียหลวงพ่อไปพูดในโรงเรียนเขานะ สำนักพุทธวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย หลวงพ่อพูดเขาพงกหัวยอมรับเลย เพราะเหตุอะไรเพราะ ศีลห้าของพุทธศาสนาเป็นศีลปกครองโลกมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เป็นศีลมาตั้งแต่ไม่ใช่ปกครองไม่ใช่ศีลพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่ศีลพระพุทธเจ้าศีลก่อนพระพุทธเจ้าเป็นศีลประจำโลกมาดึกดำบรรพ์ยาวนานทีเดียวศีลห้า ถ้าว่ายุคใดสมัยใด คนในยุคนั้นสมัยนั้น มีศีลธรรมจริยธรรมมีศีลห้าพูดง่ายๆเคารพในกฎกติกาคือศีลห้า ยุคคนในยุคนั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถ้าว่ายุคใดสมัยใดขาดศีลธรรมจริยธรรมขาดศีลห้า ยุคนั้นจะเดือดร้อนวุ่นวาย ศีลห้าของพุทธศาสนาคืออะไรคือข้อที่หนึ่งพวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากัน เห็นไหมล่ะ ถ้าคนเราคิดฆ่ากัน อย่างรัสเซียกับยูเครนเห็นไหมล่ะ อิสราเอลกับตะวันออกกลางเห็นไหมล่ะเขมรกับเมืองไทยเนี่ย เห็นไหมล่ะจะมีความสุขไหม เพราะอะไรเพราะถ้าคนคิดฆ่ากันจะหาความสงบสุขไม่ได้นะ คนนี้คิดฆ่าคนนั้นคนนั้นคิดฆ่าคนนี้คนนี้ ครอบครัวนั้นคิดฆ่าครอบครัวนั้นครอบครัวนั้นคิดฆ่าครอบครัวนั้นจะเบียดเบียนกัน จะหาความสุขได้ไหมหาความสุขไม่ได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่าการอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากัน ถ้าคิดฆ่ากันจะหาความสงบสุขไม่ได้ในชุมชนในสังคมในยุคนั้นๆในกลุ่มนั้นๆเพราะอะไรเพราะต่างคนก็ต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกัน นี่แหละพวกอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากันบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากัน ข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดขโมยกัน ถ้าพวกเราขโมยมีขโมยโพยจนเต็มบ้านเต็มเมือง พวกเราจะหาความสงบสุขไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราขโมย คนนี้ไปขโมยคนนั้นคนนั้นไปขโมยคนนี้รถลา ไปจอดไว้ที่ไหนก็ไม่ได้มีแต่ขโมยใช่ไหมล่ะรองเท้าไว้ที่ไหนก็ไม่ได้มีแต่ขโมยใช่ไหมล่ะ เผลอขโมย ลูกสามีภรรยาของเขาไปเรียกค่าไถ่อย่างนี้ คนนี้ก็ไปเรียกเอาเรียกลูกไปเรียกสามีภรรยาลูกหลานของเรามาเรียกค่าไถ่ต่างคนต่างมีขโมยใช่ไหมล่ะ จะหาความสุขได้ไหมในชุมชนในสังคมในยุคนั้นๆจะหาความสุขไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีขโมยมากนะ ขโมยรถขโมยวัวควายขโมยสิ่งของ เผลอๆมางัดตู้เซฟในบ้านอีกต่างหากเวลาคนไม่อยู่นะ วุ่นวายไปหมดเพราะขโมยเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะนั้นพวกเราอยู่ด้วยกัน อย่าขโมยกันให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันสิทธิมนุษยชนให้เคารพสิทธิ์ เราก็มีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์เขาก็รักษาของเขาเราก็รักษาของเรา ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนี่แหละประชาธิปไตย ข้อที่หนึ่งก่อน พวกเราอย่าคิดฆ่ากัน เขาเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ข้อที่สองอธินาทานให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สามีภรรยาลูกหลานของใครของเขาเขาก็รักสงวนหวงแหนของเขา ถ้าเราไปล่วงล้ำเขาเขาก็เสียใจถ้าเขามาล่วงล้ำเราล่ะเราก็เสียใจเช่นเดียวกัน ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนี่แหละสิทธิมนุษยชน ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณี อย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาถ้าเราไปโกหกเขาต้มตุ๋นเขาหลอกลวงเขา เขาก็เสียใจถ้าเขามาทำให้กับเราล่ะเราก็เสียใจเช่นเดียวกัน เห็นไหมแก๊งคอนเซนเตอร์เมื่อกี้เนี่ย เดือดร้อนไหมนี่แหละ ว่าโกหกโกหกคำนี้นะพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วตั้ง 2,000 กว่าปี ท่านบัญญัติที่อยู่ด้วยกันอย่าคิดโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงกัน มันเดือดร้อนนะ นี่แหละโกหกเขียนเช็คเด้งให้เขาอย่างนี้นะเขาเดือดร้อนไหมเขาเขียนเช็คเด้งให้กับเราเขาเดือดร้อนไหม นี่แหละต่างคนต่างต้องให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันสิทธิมนุษยชนอีกเหมือนกัน นี่แหละประชาธิปไตยให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌะปมา การดื่มสุราสุราก็คือเหล้าเมรัยก็คือเบียร์ จากนั้นก็คันชงคัญชายาฟินเฮโรอีนยาบ้งยาบ้ายามาโคคงโคเคน ยาเสพติดทั้งหลาย ถ้าเสพ ฉีดเข้าไปในร่างกายดื่มเข้าไปในร่างกาย ตรงขาดสตินะเป็นกฎเกณฑ์ถ้าคนขาดสติแล้วทำความชั่วได้ทุกอย่าง จะฆ่าใครก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งก็ขาด จะขโมยใครก็ได้ศีลข้อที่สองผิดลูกเมียใครก็ได้ศีลข้อที่สาม โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงใครก็ได้คือศีลข้อที่สี่เพราะอะไรเพราะคนขาดสติคนเป็นบ้านะถ้าคนเป็นบ้าแล้วสามารถที่จะทำความชั่วได้ทุกอย่าง เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่พูดไม่กล่าวถ้าไม่แนะแนวแนะนำพวกเราก็มีแต่ว่าปานาอทินากาเมมุสาสุราก็จบไป โดยที่ไม่ได้บรรยายคุณค่าประโยชน์ของศีลห้านั่นคืออะไร นี่หลวงพ่อไปณสถานที่ใดจึงได้กล่าวได้พูดให้ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้เกิดใหม่ใหญ่ที่หลัง ให้ได้รับรู้รับทราบว่าศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศีลมาประจำโลกมายาวนาน เป็นศีลประชาธิปไตยเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีศีลห้าเคารพสิทธิ์เขาเขามีศีลห้าเคารพสิทธิ์เรา ต่างคนก็ต่างอยู่สรุปและศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา ถ้าเราไปทำข้อใดข้อหนึ่ง ไปกินเหล้าเข้ามาแล้วเป็นด่าเขาไปขับรถเฉียวชนเขาอย่างนี้ เขาเดือดร้อนไหมเขาก็เดือดร้อนนั่นแหละข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อเนี่ยคิดฆ่าเขาก็ดีขโมยสิ่งของของเขาก็ดี ผิดลูกเมียเขาก็ดีโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขาก็ดี เป็นยังไงถ้าเขาไปทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อน ถ้าเขามาทำให้กับเราข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อเนี่ยเราก็เดือดร้อน เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันสรุปแล้วคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเราไปใส่ใจเขา ถ้าเราไปทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนถ้าเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นศีลห้าของพุทธศาสนาไม่ใช่อยู่อื่นไกลนะอยู่กับพวกเราทุกคนถ้าว่าพวกเราทุกคน มีคุณธรรมมีศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม อยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขไม่ระแวงแคลงใจกันเพราะอะไรเพราะต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน นั่นศีลห้าของพุทธศาสนาในคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ อยู่กับตัวของพวกเราทุกคนถ้าว่าพวกเรา ขาดศีลธรรมจริยธรรม มีแต่คิดจะฆ่าคนอื่นเขาเดือดร้อนนะลูกหลานนะ อย่างพวกเราเห็นโลกทุกวันนี้เห็นไหมล่ะ ถ้าหากว่าไม่เจอกับเราเราก็ไม่เห็นคุณค่าหรอก ไม่เห็นโทษหรอก ถ้ามาเจอกับเราเท่านั้นล่ะ ประเทศยูเครนแตกหนีหมดคน ที่ มีสติมีปัญญาคนที่รวยคนที่มีเงินหนีออกนอกประเทศหมด ประเทศลาวก็เหมือนกันสมัยก่อนคนลาวก็หนีออกไปนอกประเทศหมดไปอยู่ต่างประเทศหมดเขมรก็เหมือนกัน จะมีเกิดศึกสงครามจะคิดมีการฆ่ากัน จะเป็นประเทศไหนก็เถอะถ้าเป็นประเทศไทยก็เหมือนกัน พวกประเทศมดหนีอีกเหมือนกันนะ พวกคิดฆ่ากันใครจะอยู่ล่ะนี่แหละ ศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศีลที่ร่มเย็นเป็นสุขถ้าว่าพวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากัน มีความรักมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน อยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้มีเมตตาต่อกัน ถ้าใครมีความทุกข์จนเฉลี่ยเผื่อแผ่ ให้ซึ่งกันและกัน อย่างองค์หลวงตามหาบัวที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเห็นไหมนะท่านเฉลือเผื่อแผ่นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เพราะอะไรพ่อ การอยู่ด้วยกันถ้ามีเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้าคุณมีเมตตาอยู่ด้วยกันจะอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุข ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานนะที่นะ สมาทานศีล หรือว่าสมาทาน ประชาธิปไตยนำไปปฏิบัติ <laughs> สมาทานประชาธิปไตยนำไปปฏิบัติก็ได้ศีลห้านี่คือศีลประชาธิปไตยใช่ไหมลูกหลานนะ เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
รับพรนะเสด็จนะอุทิศส่วนกุศลด้วยนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อเช้านี่แหละ เราทำบุญทุกครั้ง เราทำบุญเหมือนเรามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายาย มีวงศาคณาญาติมันไม่ใช่มีแต่ในชาตินี้นะ ชาติที่แล้วก็มี เพราะนั้นเรา เกิดมาพบใดชาติใดมาเกิดมาพบนี้เราได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เราอุทิศส่วนกุศล ให้ ญาติของเราในอดีตชาติ พ่อแม่ปู่ย่าตายายในอดีตชาติก็ดี ในชาติปัจจุบันนี้ก็ดีถ้าว่าตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เนอะ ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้สุขจริงๆขึ้นไปด้วยบุญด้วยกุศลที่ข้าพเจ้า ได้ทำบุญ ในพระพุทธศาสนาในวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพเพ
เตโย วิวาชันตุสาภาโร โค วินัสสตุมาเต ภาวาตวัต โย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา นุภาเวนัสสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนะนางอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกา นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัต อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัตโนจะโภคังวุติจยโสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสธาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา